สวัสดีครับโอนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นวันเปิดตัวรถยนต์ Honda นะครับ City Hatchback e:HEV ใหม่นะครับเป็นวันแรกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมนะครับ ดีไซน์ตัวรถนะครับ แล้วก็ออปชันที่ได้เพิ่มเติมนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับตามมาเลยครับ สำหรับดีไซน์ด้านนอก City Hatchback e:HEV ของเราคันนี้นะครับ จะมาพร้อมโลโก้ Honda นะครับ เป็น Blue S Mark แบบนี้นะครับ แล้วก็ สัญลักษณ์ RS นะครับที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าสีดำ Gloss Black นะครับ ไฟหน้านะครับเป็น LED นะครับ ไฟเลี้ยว LED Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับในตัวเลยนะครับสำหรับดีไซน์ด้านหน้า จะเป็นแบบนี้นะครับ บริเวณนะครับกันชนด้านหน้าด้านล่างนะครับ จะเป็นวัสดุพิเศษนะครับ ตกแต่งแบบสปอร์ต นะครับ ล้อนะครับ จะเป็นเหมือน รุ่น RS นะครับ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับ ทูโทน กระจกมองข้างนะครับ สีดำตัดกับตัวรถ จะเพิ่มในส่วนของกล้องแสดงภาพอับสายตา Honda Lane Watch เข้ามานะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับ ก็จะมีความใกล้เคียงนะครับกับรุ่น RS นะครับ จะมีจุดต่างกันอยู่ที่ด้านหลังนะครับ สำหรับด้านหลัง ถ้าเรามองมานะครับ City Hatchback e:HEV นะครับ จะเพิ่มสัญลักษณ์ตัวนี้เข้ามาให้นะครับ บริเวณฝากระโปรงท้ายนะครับ อย่างอื่นก็จะใกล้เคียงกันกับรุ่น RS นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าครับ สำหรับด้านในนะครับ บริเวณ ผู้โดยสาร จะเพิ่มนะครับแอร์ตอนหลังมาให้นะครับ เย็นสบายทุกตำแหน่งแน่นอนนะครับ พร้อมช่องจ่ายไฟสำรอง 2 ตำแหน่ง นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ จะเป็นภายใน สำหรับตำแหน่งผู้โดยสารไปแล้วนะครับ ตำแหน่งคนขับกันบ้างดีกว่าครับ นี่ พวงมาลัยนะครับ จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ที่บริเวณด้านซ้ายนะครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงวิทยุได้นะครับ มีปุ่มรับสายวางสายที่พวงมาลัย นะครับ มีปุ่มสั่งการด้วยเสียงมาให้นี่เพิ่มเติมนะครับ อยู่ตรงนี้ฮะจากรุ่น RS จะเพิ่มระบบนะครับ ควบคุมความเร็วแบบแปรผันนะครับ ช่วยควบคุมให้รถอยู่ในช่องทางเดินรถนะครับ มีตั้งระยะห่างจากคันข้างหน้าด้วย ตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบ Honda Sensing นะครับ การทำงานก็จะใช้กล้องมุมกว้างนะครับในการตรวจจับนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นเปิดไฟหน้าอัตโนมัติ พร้อมระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ เบรกมือนะครับ ครั้งนี้จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ได้เป็นเบรกโฮนะครับ นี่จะเป็นความแตกต่างจากรุ่น RS นะครับ ข้างในก็จะดูเรียบขึ้นนะครับ มีพื้นที่มีสเปซขึ้นสำหรับวางของนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับดีไซน์ภายนอกและภายในของ Honda City Hatchback e:HEV ใหม่คันนี้นะครับ ถ้าสนใจข้อมูลนะครับ โปรโมชั่นนะครับ หรือไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิว Honda ดีๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้โอด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ